สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว นางก็จะได้พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะหลังจากที่นางไปเลาะมาแล้ว นางหน้าบวมหน้าไข่บ่แม่นว่าพ่อใหญ่ให้อยู่บ้านเด้อจ้ะเพิ่นบ่ให้เฮานอนซื่อๆเด้อ เพิ่นยังอยากให้เฮาออกกำลังกาย พู้นน่ะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวนางน่ะ มื้อนี้นางบ่เว้านางสิพากินเลย มื้อนั้นนางคาเว้าคาเฮ็ดสั่วสิตั้งกล้องได้อืดพอดีค่ะ มามื้อนี้เฮามาปรุงกันเลยค่ะ
ช้อนนี่ก็ได้ ใส่บักพริกเข้า พริกพริกพริก พริกกับพริก พริก อันนี้ก็ ซีอิ๊วดำ มันบ่ดำมันบ่ค่อยดำหรอกจ้ะซีอิ๊วดำหวาน หอมเจียวเราจ้ะเราไม่มีกระเทียมเราใช้หอมเจียว น้ำส้มจ้ะ สองช้อนก่อน นี่จ้าน้ำพริกตัวสิพามันเผ็ด มันแกมหน้าเนาะค่ะแกงน้ำหยด มันกับบ่เศร้าแพ้แล้วเนาะมันก็มีละอองเกสรดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ถั่วค่ะ ผักกับเฮาก็สิมีนี่จ้ะถั่วงอก กะหล่ำ อันก้านผักกาดขาวแล้วก็อันสะระแหน่จ้ะแล้วก็ก้านหัวอัน ก้านนั่นผักขึ้นฉ่ายจ้ะ โอ้ยน่าขึ้นมาหลายซ้อนแต่มื้อใดก็ได้ ที่แรกว่าสิเอาอันถั่วงอกเป็นผัก ใบก้านผักกาดขาวเนี่ยนางเอาไปห่อสลัดโรยพ่อใหญ่ มันก็เลยเหลือการมันนางก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นนั่นแทนถั่วงอกจ้ะถั่วงอกก็เลยได้กินกับเอานี่จ้ะ เล็บตีนไก่กับบ่ตัดดีนางก็ได้ มาจ้ามาแซ่บๆนำกันกับนาง เห็นบ่นี่จ้ะซีอิ๊วมันบ่ได้ดำนั่นเป็นซีอิ๊วดำหวานมันบ่ได้ดำปีเลย มันว่า มาตวงมาเลย น้ำส้ม บ่มีย่านส้มจ้ะย่านตะหวานนั่งน่ะ นั่งบ่กินหวาน น้ำส้มป๊าดเสียนมือนี่ ตายบ่ประเทศมันกินคือมันยังเนาะหั่นนี่ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวว่ามันถ้วยเกี๊ยวหมูค่ะประเทศนี่มาค่ะมา อืม บ้านโคกหัวมันสิไปให้พนักเนาะจ้ะบักพริกจ้ะบักพริกที่นางขวานตำแจ่วนะจ้ะนางก็ ย้อไว้ถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะ อืมแซ่บมาจ้ะ มาจ้ะเนี่ย เหียนมามาดูเฮามื้อนี่ อืมมื้อนี้มันเป็นเส้นอยู่จ้ะมื้อนั้นบ่เป็นเส้นเนาะมุนเอเล่เลย อืม พริกตุ้ยกะปิจ้า เห็นไหมเนาะจ้ะผัก ผักจ้ะ แต่เกียบกับว่าปันไดไทยซ่อมนี่คือเก่าแล้วจ้ะ โอ้ยเป็นอุยงอาญานางนี่ จิ้มกะปิจ้ะ พริกลงไป อืม เพื่อนบ้านเอ้ยอย่าเหม็นเด้อ นางเอาเสื้อขังแดดไว้นี่จ้ะบ่ให้แสงมันเข้ากล้องเพราะว่าคันนางเฮ็ดในบ้านน่ะพ่อใหญ่เราก็เราเฮ็ดของเรากูกูกะกะกันนะ เราก็เกรงใจนางนางก็เกรงใจเรามันเลยบ่เป็นตัวของตัวเอง หิวตัวค่ะกินข้าวต้มมื้อเช้าเนี่ย นางไปเลาะเอามื้อเนี่ย เบิดเงินเศร้าห้าบาท เจ้าเท่าคำเบิดเศร้าห้าบาท ไปก็ไป จังไหนล่ะจ้ะไปนางก็ไปเพราะ แก้เบื่อแก้เซ็งหั่นล่ะตานางบ่เห็นหุงไปนางก็บ่สำบายดอก นางก็ลูบกับค้ำมันไป กินยาแล้ว กินยาแล้วนางก็ไปคือเก่าบ่นอน นางคิดว่านางสินอนนางบ่นอนมื้อนี้ พ่อใหญ่บ่ให้นอน อะไรค่ะวิวนางมื้อเนี่ย วิวนางหกคุยุอาญะบ่จ้ะ ของหลายหลาย เอานี้ไปเครื่องนึงแล้วนี่จ้ะ ถ้าแม่นบ้านเฮาว่ากับเงินละความบ่เป็นเอาเลยจ้ะ พ่อใหญ่จะไปเฮ็ดงานนะจ้ะมื้ออื่น นางก็เฮ็ดแนวกินให้เราก่อนว่านางสิได้กินน่ะ เพราะนางสิหิวหลายแล้ว หิวหลายค่ะ ม่วนไทยม่วนไทยอะไรก็ได้ มันจะเกี่ยวกับคลิปมันบ่ทัน ได้สอบเอาห้อง ถั่วงอกสดๆเราเฮ็ดเองจ้ะ ได้มาจากมือสองจ้ะ บาทหนึ่ง หนึ่งยูโร คันแพงกว่านี้บ่ได้เงินนางดอก นั่นจ้ะมามื้อนี้เส้นดีบ่บ่อืดมื้อนี้ มื้อเช้านี่นางเป็นคือทรงมื้อเช้านี่นางเป็นคือจั่งคนคนทรงลงเซ็งเลงเลยจ้ะ มันเบิดบ่ทันได้เบิดฤทธิ์ยาแก้แพ้เนาะ วันนี้นางเลาะมานางหิวจ้ะบัดนี้ พริกขี้จ้ะ ผักสะแหน่ก็มีแต่ใบมันจะฝุ่นก้านมันอยู่ฝุ่น ก้านมันปลูก จะสิติดบ่ติดจ้ะ แผนกปลูกอย่างเดียว ติดบ่ติดเป็นเรื่องของคุณ มักปลูกเด้ มันเฮ็ดให้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะจ๊ะตัวเนี้ย พริกกี่พริกเผา พริกขั่ว มาจ้ะ มื้อนี้นางเอกบ่รักษาภาพพจน์อีกแล้วค่ะ หิวหลาย รักษาภาพพจน์บ่ได้แล้วหิว กินแล้วแล้วก็สิไปพับผ้าพ่อใหญ่ เอาผ้าไปมื้อละสองเอาผ้าไปเทื่อละสามสี่ชุด เราไปอาบน้ำจ้ะยามเราไปโหลด อืม เป็นพันว่ามันอ้วนขึ้นนางเอกจ้ะ ผักกาดขาวนี่จ้ะ ใบเขียวๆเนี่ย เบิ่งไหนมันก็บวมเนาะไหนมันแก้มโยดอยู่ นางลุกขึ้นมานั่งกับภาวนาให้มันเศร้านะเด้อนางว่าสิล่ะ ย่างอันไปย่างเที่ยวมือสองก็ได้ ไปย่างเที่ยวอยู่นางว่าสิล่ะสาธุแม่มื้อเช้ากูลุกขึ้นมาให้ตากูเศร้าบวมใครเด้อว่าซั่นนางว่า นางย่างไปนั่งกับลูกไปนางพระกรมนั้นบ่เห็นนะจ๊ะ ก็บ่แม่นตั้งคิดมันดอกมันย่างไปจังซี่มันเห็นอยู่มันย่างพระกรมเบิ่งของเนี่ยเฮาบ่เห็นจังซี่มันก็พอให้เฮาคิดนำ มันเป็นหยังสู่พี่น้องกินเนาะมื้ออื่นเนี่ย ไปขายกระป๋องเบียร์ขายขวด ได้สิบสองบาทไปใส่เงินเบิดเจ้าห้าบาทพุ่นเอ้ย กำไรเห็นเห็นเลยนั่ง ไม่ ต้มมันให้พ่อใหญ่ต้มไข่พ่อใหญ่ต้มน้ำซุปของเจ้าของไปนำจ้ะ ต้มไข่ตุลาให้พ่อใหญ่แล้วแซ่น้ำเย็นเอา เบิดจะบอกพริกกี้ค่ะเนี่ย บอกพริกกี้เบิดเรือบอกพริกบอกกี้อ่ะ คือเก่าหล่ะจ้ะนางลืมบอกคือฟังลืมบอก ก๋วยเตี๋ยวนางบ่มีลูกชิ้นดอกนางก็ใส่ฮอทดอกเอาคือเก่า ใส่ฮอทดอกใส่อันกระดูกหมูอ่อน มื้อนี้ร้านหมูปิด ว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่พาไปซื้อกระดูกหมูอ่อนมาซั่นใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ ไปว่าหันได้โลนึงโลได้โลนึงโดนเติบอยู่จ้ะ ซื้อมาโลนึงได้โดนเติบอยู่ เพื่อนเขาจะเปิดเปิดพ่อใหญ่ก็บ่อยู่ ถ้ามันอยากก็จะจักรยานแกลลอนต้นเอาไป ก่อนจะออกมากินหายกันก่อนเราได้ยังหายกันยกนึงแล้ว หายกันยังตี เธอจะไปเฮ็ดหยังอยู่ข้างนอกฝุ่นมันหลายแล้ววะน่ะ หลายกระด้างนั่งสิเฮ็ดนั่งวะ เฮ็ดในข้างในมันเฮ็ดยากจ้ะ เที่ยงแดดแสบกันพี่น้อง มันจะถึงไกล
สำหรับคลิปนี้นางกับพามากินอันก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านเฮานี่จ้ะ วิวอุยุอาญาเฮานี่ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนางเอกแฟนเก่าด้วยจ้าสวัสดีจ้า